สบายดีสบายดีเด้อ มาตำบักหุงปิ้งปลาดุก ป่นปลาดุกตัวนี้ก็ได้ <laughs> มาแซ่บๆนำกันเด้อ นะโอเคพี่น้อง กินข้าว
ไม่จังหวะ
กินข้าวนำกันเด้
เข้ามาเฮาพี่
อ
โทรศัพท์เฮามาก่อน
แซ่บแซ่บ
ตำหู จูจัดว่ะ
ส่วนนางสนางคนกินข้าว ตำบักหุงปิ้งปลาดุกกินนะส่วนกัน <laughs> ฮะสบายดีเด้อี
สบายด มากินข้าวน้ำเอื้อยได้มื้อนี้
สีหมดทุกคน
ฮาก็มาหาเรา
ที่นาหัก <laughs> หนึ่งข้าวใหม่ หอมหอม หนึ่งข้าวใหม่กินข้าวใหม่
เพลงนี้เนาะ
แพงได้โล18,000
ไม่ไหมครับ
เอาแล้วคือเอาดอก
ผักเน่าเสก
ปลากับมัน
เด็กของมา
แดดฮ้อนขนาดเลย แดดจ้ะ เอาข้าวเที่ยงเป็นข้าวเช้าเอาข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยง เห็ดหันเห็ดเหนียวสวยไป ถึงน้ำเนี่ยมีเห็ดเนาะแม่เฮือน แม่เฮือนทำความสะอาดเฮือนสะอาดบ้าน โอ้ย ช่างได้แมงวัน
เป็นอะไร
ถ้ามีเด็กน้อยมากก็จะให้ห้ามตูบยับไปพุ่น
เนาะมาพี่เนาะ
เอาโต๊ะหินมาพี่ มันจังห่มมันตากแดด
มันตาแดดมันตาชีได้
ไม่เห็นตั้งห่ม ทำบายเดี๋ยวนั่ง
รอลงอีก หักเลย
ตัดกบละคักออกละแป้นคักบ้างยัง คนป้านเฮามาอุ่นก็แซ่บแซ่บ
มันเกิดเองบ่
เกิดเอง ตัดแล้วก็เกิดตัดเป็นตอแบบนั้นนะฮะ แบบฝนตกใส่ขึ้นเลยค่ะ
หากมันยังอยู่
หากมันยัง
แซ่บเลย
ใช่ปะ
จืดจัดอะไร
ท่านบ่เผ็ดก็บ่แซ่บ
คือแบบหนาตอนลงงามนะ เนาะ
ลูกหลานเล่าทานแม่มอนไปเสริมสวยบะ <laughs> ทางคลินิกเพิ่นโทรมาอีกแล้วเด้อให้เคลื่อนไปอีกแล้วเด้อลูกหลานเด้อ เคลื่อนไปวันที่15อีกปกติวันนัดกันมื้อนี้วันที่10แม่มอนไปผ่าตัดนะ เพิ่นเคลื่อนไปวันที่15อีกว่าซั่น มื้อนี้มื้ออื่น เพิ่นพัก อันนี้แหละเขาพรรษานี่แหละออกพรรษานี่แหละ ออกพรรษาเพิ่นพัก2 มื้อ เพิ่นก็เลยเคลื่อนไปว่าวันที่15จะได้ไปผ่าตัดอีกเด้อ รออยู่แม่มอนก็รออยู่ถ้าเบิ่งผลงานออกมามันจะเป็นแบบใดหน้าตาแม่มอนเนาะ สิไปเฮ็ด ในใบหน้านี่แหละ อยากนม บ่อยากเฒ่านะ
อยากงาม
มีแต่คนเล่าอีเฒ่าอีเฒ่า แล้วสิไปเฮ็ดนมซะบัด
เข่งหนานี่ว่านะ ก็งาม
คนเฮาน่ะคันมีเงินน่ะ เฮ็ดนมก็ได้นะ
พี่น้องมายามหลายแท้
เห็นแม่บ้านเย็นนั่นเราไปเฮ็ดนะโอ้ยงามแท้งามมา มีเงินเฮ็ดหยังก็ได้เบิดเพิ่นไปคลินิกดีๆราคาเป็นล้านฮะ
จังหมื่นจะผิด
7 ล้านปลาย
อยู่เวียง
อยู่สวรรค์7 ล้านปลายข่อยสัมผัสตอนนี้
บะ
ติดตาผ่าตัดท้องตาผ่าตัดตา ทั้งลมทั้งเทิงแล้วก็นี่ริ้วรอย
ก็งามเลย
บ่ให้มีริ้วรอยในใบหน้า
ไปดึง ผ่าเลยบอก
ไม่ผ่าตานี่อันนี้เป็นสิบินซีดให้
เออ ดึงเอาสิเอา
รวมทั้งหมดพอดี7 ล้านปลาย7 ล้านปลายกีบ บ่แม่น7 ล้านปลายบาทเด้อ
หมื่นไป
อันนี้มันมีโปรของเพิ่นลด
มีโปรโมชั่น
ใครมันบ่ลดเนี่ย แพง แพงกว่านี้อีก นี่เพิ่นลดโปรเพิ่น ผ่าแพงเบิกมันที่15เพิ่นเด้อหล่ะเด้อ เพิ่นมันสิไปผ่าตัด มัดจำเงินไว้แล้วล้านหนึ่งเดี๋ยวนี้
ละ
มัดจำเงินโปรนะล้านหนึ่งเดี๋ยวนี้มัดจำไว้นะ
เฮ็ดแล้วเอามาผักพื้นอยู่ที่บ่อยู่เฮือนที่
เฮ็ดแล้วก็มาแล้วเขาสินอนอยู่หั่น ผ่าตัดแล้วก็มาเฮือนเฮาสิละ
เดี๋ยวอ่ะ เพิ่นให้นอน
บ่ อาทิตย์หนึ่งเขากับตัดไม่ยิบ
เห็นนะจะงาม
แม่หมอนบ่ย่านความเจ็บ ทนได้ ทนเจ็บได้ อยากงาม กินข้าวเด้อตัวเอ้ย
เอามา
มักคะมักนะ มักยอดกระถิน
หอยนางรมแซ่บ ยอดกระถิน
หอยนางรมบ่กินกับหอยนางรมบ่
ก็หอย ขออนุญาตนะ
นั่งนั่นโลดทำได้
หอยนางรมแซ่บ
เขานั่งส่งแล้วนั่งตะหมอแล้วมันบักคักมันเข่ง ขนมสินนั่นนี่แค่นี้ แซ่บแซ่บปนปาน
จะผลเอง
ปนเอง สร้างแมงวันเด้อ
มันละลาย
แดดฮ้อนไปเนี่ยก็ไม่แมงวัน
อืม ไหนวะ
กินน้ำแซ่บแซ่บ
นอนเสื้อ
กินกาแฟลดน้ำหนักแล้วมันบ่พาให้อยากกินข้าว ก็เลยกินข้าวสวยเดี๋ยวนี้นะ
กินจากเดือน
เอา30ห่อยัง2ห่อก็เบิดแล้ว สุบหนึ่ง ก็ซื้อน้ำ
เจ้าว่าลงอยู่บ่ล่ะ เบาอยู่บ่โต
ลงคือบ่ลง
อืม
คือซ้ำเก่าอยู่ หากต่างแต่บ่อยากข้าว กินข้าวบ่แซ่บ กินข้าวมื้อละเทื่อ บางเทื่อก็สองเทื่อกินไปไปซั่นละ ตอนเช้าบ่อยากข้าวแล้วกินกาแฟเลยเด้
อืม
สวยๆแล้วคือยัก หิว มันผิดมันหรอปะมันผิดมันก็หิวหรอปะ
อืม เผ็ด
เผ็ดบ่ ผมทาสิเล็บเมื่อคืนน่ะ คลิปนี้ค่ะแม่มอนลาเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่องแม่มอนพากินพาเที่ยวด้วยจ้า
บาย อย่าทาเอง
ทาเอง
งามเนาะ
มักสีเขียวอะ